สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันกับช่อง GoodGaming กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนสร้างฟาร์มเหล็กอัตโนมัติกันครับโดยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าฟาร์มเหล็กนี้เนี่ยได้เหล็กเยอะมาก Iron Golem ก็เกิดบ่อยมากด้วยครับโดยจากที่ผมลองทำแล้วก็จับเวลานะครับใน1ชั่วโมงเนี่ยจะได้เหล็กมาเกือบ3กองหรือว่าเกือบ200ก้อนกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับโดยของที่เราใช้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นครับเราจะต่อสูงขึ้นไปนะครับ7บล็อกครับ หลังจากนั้นก็ต่อมาข้างละ2บล็อกนะครับ มันก็จะได้เป็นขนาด5x5 ครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นที่วาง NPC นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสูงขึ้นมา3บล็อกครับ แล้วก็ด้านบนปิดด้วยสแลบนะครับ เราก็จะทำทั้ง4ด้านให้เหมือนๆกันนะครับ โอ้อันนี้ผมวางเกินโอเค แล้วก็ปิดด้านบนให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกมาสักด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อออกมาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเราก็จะใช้ประตูรั้วตรงนี้นะครับแล้วก็วางกระจกแบบนี้ได้เลยครับ หรือว่าเพื่อนๆจะวางยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆครับตรงนี้ครับแต่ว่าผมจะวางอย่างนี้นะครับเพราะว่าให้มันดูโมเดิร์นครับ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เราจะทำเป็นที่วางซอมบี้นะครับ ก็จะวางแบบนี้เลยนะครับใช้สแลบแล้วก็ส่งขึ้นมา1บล็อกครับ แล้วก็วางสแลบด้านบนทุบออกครับแล้วก็ทำทั้ง4ด้านให้มันเหมือนๆกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำในส่วนของด้านบนต่อครับตรงนี้ใช้เป็นสแลบนะครับวางปิดให้หมดครับ แล้วก็ที่ตรงกลางนะครับวาง1 2แล้วก็ต่อขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งครับ เราก็วางฝั่งนี้ออกมานะครับออกมาข้างละ4นะครับ เราจะได้เป็นขนาด9x9 ครับ หลังจากนั้นเราก็จะวางให้มันครบให้หมดนะครับเราจะได้พื้นขนาด 9x9 ออกมาครับ โดยเดี๋ยวหลังจากที่วางเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการวางน้ำต่อครับ โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วางสูงขึ้นมา 4 บล็อกครับ ทำทั้ง 4 ด้านให้เหมือนกันเลยนะครับ โอ้ ทำไมบล็อกผมมันหายเนี่ยครับ โอเค มันกลับมาแล้ว แล้วก็สูงขึ้นมา 4 บล็อกครับ แล้วก็วางด้านข้างนะครับ ตรงนี้ผมวางเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ เพื่อนๆจะทำตามก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดด้วยกระจกนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นบล็อกกระจกเลยนะครับ ถ้าเราใช้เป็น glass pane เนี่ย Iron Golem เวลาเกิดแล้วมันก็จะติดนะครับ ต้องใช้เป็นบล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ปิดด้วย slab ด้านบนครับ ทำทั้ง4ด้านให้เหมือนกันเลยนะครับ นี่วาง แล้วก็ตรงนี้ โอ้เดี๋ยวก่อน ต่อไปก็วางสแลบ หลังจากนั้นเราก็จะได้โครงของฟาร์มเหล็กออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาทำการขุดบล็อกที่ตรงนี้ต่อครับ เพื่อที่จะวางกล่อง มันจะห่างจากฝั่งนี้นะครับ 3 บล็อกครับ แล้วก็ห่างจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ 3 บล็อกครับ มันจะอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้วางแบบนี้ครับ นับ 1 2 3 แล้วก็วางที่ด้านบนครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ที่ตรงกลางพอดีนะครับ แล้วก็วางขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการวางกล่องต่อนะครับ แล้วก็ขุดบล็อกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้กล่องเนี่ยมันสามารถเปิดได้ แล้วก็วาง hopper ที่ด้านบนครับ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ fence gate นะครับ วางแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็เจาะที่ตรงกลางครับ เพื่อที่จะวางเป็นลาวา แล้วก็อย่าลืมเปิดเอาไว้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยว Iron Golem มันจะติดครับ แล้วเราก็จะใช้ trapdoor นะครับ วางแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ Iron Golem เวลาเกิดเนี่ย มันจะชนครับ แล้วก็เว้นที่เอาไว้สำหรับวางน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องวางด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลา Iron Golem เกิดมันก็จะได้ไม่ติดครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำในส่วนของด้านล่างต่อครับ วางบันไดขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ trapdoor เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการวางเตียงครับ สามารถวางเตียงตามนี้ได้เลยนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอวางไฟเอาไว้นิดนึงนะครับ นี่เลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการวางน้ำต่อนะครับ ก็เล็งดีๆนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็เอาซอมบี้มาวางนะครับ สำหรับคนที่เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ ก็คงจะต้องใช้เรือนั่นนะครับ พายขึ้นมา แล้วก็ต้องมี NPC 3 ตัวแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็วางน้ำตามนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราทำเอาไว้หมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็วางเป็นลาวาครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะต้องเสริมด้วยบล็อกแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนครับ ผมวางผิด หลังจากที่วางบล็อกแบบนี้นะครับ Iron Golem มันก็จะไม่ติดครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ได้เหล็กมาเกือบ 3 กองจริงๆด้วยครับ แล้วก็มีดอกป๊อปปี้นะครับ โอ้ นี่เพิ่งจะได้มาอีกตัวหนึ่งเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็ผมทดสอบไปก็เกือบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ได้เหล็กมาขนาดนี้เลยครับ ผมขอขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube GoodGaming กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ